สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอฟตอบแล้วหลังคนมองกีดกันน้องปีใหม่กับครอบครัวสงกรานต์หลังจากที่แพทณปภาและแอฟ ทักษอรได้พูดคุยกันเรื่องการมีความรักงานนี้สาวแอฟได้ตอบไปว่าตนเองคงไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกทำให้หลายคนมองว่าสาวแอฟคงไม่เปิดใจมีความรักอีกครั้งและรวมไปถึงประเด็นที่คุณปู่ไพวงศ์พูดถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปร่วมเชียร์หลานสาวที่โรงเรียนหรืองานต่างๆและโบยให้ไปถามเลขาของสาวแอฟ ทักษอรคำตอบนี้ทำให้หลายคนคิดว่าแอฟนั้นกีดกันไมาให้คุณปู่และครอบครัวไปเชียร์และให้กำลังใจหลานสาวตามงานต่างๆซึ่งแอฟได้ตอบถึงเรื่องนี้ถามว่าปู่ไพวงศ์บอกว่าไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องปีใหม่ตามงานโรงเรียนเพราะไม่มีคนแจ้งคิวใช่ไหมแอฟตอบว่าเอาจริงๆไม่ทราบเลยค่ะตอนนี้แอฟยุ่งมากทั้งงานละครพอละครจบก็มีงานอื่นๆเข้ามาและไม่ใช่เฉพาะแอฟคนเดียวปีใหม่ด้วยเขาปิดเทอม2 อาทิตย์ก็ยุ่งกับงานโฆษณาไม่ได้เห็นเลยแต่ถ้าถามแอฟฟังจากแค่นี้นะคะแอฟคิดว่ามันไม่มีอะไรเพราะว่าเราคุยกันอยู่หมายถึงกับคุณปู่นะคะถ้ามีอะไรก็อัปเดตก็คุยกันตลอดและเขาก็เจอตลอดอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมามีอะไรก็คุยตรงตลอดบางทีคุณปู่มารับแอฟก็เจอคิดว่าถ้ามีประเด็นหรือปัญหาอะไรคุณปู่ก็คงคุยกับแอฟได้โดยตรงเสมอก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรนะคะถามว่าก่อนหน้านี้มีได้แจ้งเรื่องงานน้องปีใหม่เคยชวนหรือแจ้งบ้างไหมแอฟตอบว่าถ้าถามก็ตอบแต่ถ้าไม่ได้ถามตามปกติก็ไม่ได้รายงานค่ะเราทำอะไรเยอะมากและคงไม่ได้มีประเด็นบอกทุกวันถามก็ตอบทุกวันนี้ก็สบายสบายถามว่าแต่ปู่ให้ไปถามเลขาดูว่าเขาให้ไปงานไหมคนตีความว่าแอฟกีดกันหรือเปล่าแอฟตอบว่าโอ้โหไม่มีแน่นอนค่ะเท่าที่ฟังตอนนี้ส่วนใหญ่คุณปู่จะติดต่อแอฟโดยตรงหรือติดต่อเลขาแอฟว่าจะเจอกันกี่โมงกับพี่เปิ้ลทางนี้แอฟได้ชี้แจงแล้วว่าไม่เคยกีดกันคุณปู่กับน้องปีใหม่เพราะทั้งคู่มีการอัปเดตกันตลอดเวลาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ